สวัสดีครับ รายการเปิดโลกกับคณานันต์วันนี้จะเล่าเรื่อง คุณธรรม 5 ประการเป็น episode 35 นะครับ ก็จะเล่าเรื่องคุณธรรม 5 ประการของมนุษย์ ที่ เป็นอรูปภพตั้งแต่ชั้นยามาจนถึง เนวสัญญาชั้นยามาจนถึงชั้นนิมมานรดีนะครับ คนที่อึบเลยแหละครับ แบ่งเป็น3จำพวกคือ อึบกับ ผู้หญิง ตามปกติอึบเลยไม่จิ้น เป็นคือนิมมานรดี แล้วก็สำเร็จความใคร่โดยไม่จิ้น ชั้นดุสิตแล้วก็ อึบกับวัตถุ สังวาสกับวัตถุ วัตถุกามชั้นยามา3ชั้นนี้เข้าเกณฑ์คุณธรรมได้ คือเข้าชั้นสุทธาวาสได้ คือแยกออกมามีรูปอยู่ในชั้นสุทธาวาสแบบผมนี่ อยู่ในชั้นโอกนิฏฐกาแล้ว คือมีรูปคือบารมีเต็ม คุณธรรม5ประการมีเริ่มตั้งแต่ชั้นคุณธรรมชั้นหนึ่งคือการค้าขาย หัดค้าขายค้าขายเล็กๆน้อยๆอยู่ชั้นอวิหา รูปยังไม่สวยเท่าไหร่แค่รูปเป็นแม่ค้าอ้วนๆ แล้วก็คุณธรรมชั้นที่2ชั้นอาตัปปา ชั้นอาตัปปานี่คือคุณธรรมที่ เป็นรปภ.เป็นพยาบาลเป็นหญิงค้าประเวณี นี่คือคุณธรรมชั้นที่2ชั้นอาตัปปา สวยขึ้นมาหน่อยหนึ่งหล่อรูปหล่อรูปสวยขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ต่อมาชั้นที่3ก็คือชั้นสุทัศสี คือเป็นช่างก่อสร้าง ก่ออิฐถือปูนทำไร่ทำสวนอะไรพวกนี้แหละครับ ที่ออกแรงหนักๆอ่ะ พวกนี้แหละครับชั้นสุทัศสี ก็ จะสวยหล่อขึ้นมาหน่อยอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ชั้นจุดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็คือชั้นสุทัสสา ชั้นสุทัสสาก็คือพ่อครัว หุงข้าวเป็นทำอาหารเป็นแกงเป็น อะไรพวกนี้หรือหุงข้าวเป็นอย่างเดียวก็เอาเหอะ ได้เหมือนกัน แค่หุงข้าวเท่านั้นแหละ <laughs> ก็สวยขึ้นมาหน่อยทำอาหารได้หลายอย่างละ ก็มี skill เพิ่มขึ้นมา ชั้นสุทัสสา ก็สวยขึ้นมาหน่อยสวยหล่อขึ้นมาหน่อย สุดท้ายก็ชั้นอกนิฏฐกาคุณธรรมชั้นที่5คือเป็นหมอรักษาใครก็ได้ให้ใครกำลังจะตายเสร็จสิ้นอายุไขรักษาอายุไขเลยไปอีกหน่อยหนึ่งประมาณเดือนหนึ่ง ก็บรรลุแล้วชั้นโอกนิฏฐกา คุณธรรม5ประการมีทั้ง5ประการเลยก็ได้ครับ ได้เงินเดือนตามมหากัปตามตารางผมชั้นอวิหารได้ 1,000 บาทชั้น อดัปปาได้ 2,000 บาทชั้น สุทัสสีได้ 4,000 บาท ชั้นสุทัสสาได้ 8,000 บาทชั้นอกนิฏฐกาได้ 16,000 บาท หรือถ้าไปอยู่ทำงานต่างประเทศก็ แล้ว ก็อย่างเช่นอยู่สวิตเนี่ยได้43 บาทเอาไปคูณเข้า ยิ่งรวยเข้าไปใหญ่เลย <laughs> นี่คือคุณธรรมของคนที่อยู่ตั้งแต่ชั้นยามมาขึ้นไปสามารถอยู่ในชั้นสุทธาวาสได้ ก็เงินจะโอนเข้าในตัวเราในไตอะครับ ในตัวเราทุกเดือนทุกเดือน เราต้องไปเบิกเช็คหรือไปหางานทำแล้วก็ให้บริษัทหรือองค์กรนั้น จ่ายแบงค์ปลอมมาให้เรา จ่ายเงินเก๊ครับเงินเปล่าเงินที่พิมพ์เพิ่งมาขึ้นมาใหม่ๆนะครับ จ่ายมาให้เราแล้วก็เราก็ รับแล้วก็เซ็น แล้วเซ็นชื่อและรับ แล้วเงินตัวเงินเราถึงจะเอาเงินที่อยู่ในตัวเราออกมาใช้ได้ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ